วัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าที่กกอกนะคะ
ยังน้อยบ่
มานี่ครึงกับตะลึง
สอบเนาะห้าม
แล้วก็มาเอารำ
เอาซิบกระสอบ
ก็ฮอด
อ้าว นัดว่าซิบกระสอบพี่ฮอด
แต่ว่า สอบไปปลายนี่
สวัสดีค่ะ อยู่กับแม่ดาแฟมิลี่นะ
บ่พ่อนะบ่
เออ
คะตอนนี้ก็
เขามาเอาเมื่อเช้า
เราก็มาจากบ้านม่วงนะคะ
นั่น เจ้าการน้ำไว้
มาจากบ้านม่วงแล้วก็
เอาบ่
อ้าว
ไปซื้อท่อนะคะซื้อท่อ
รถเธอคือเจ้าหรอวะ
ไปต่อไปในสวนของคุณยูโร
รถเขามาซื้อเมื่อเช้านี้
ให้ไข่เจียวไข่ตุ๋น
หมุนสิบเนาะ
เขาก็ว่าโอ๊ยมันเรียนรถ
บ่โทรมาบอก
ห้าร้อยบาท
มา
บ่โทรมาบอกก่อน
โอ้ยไม่ได้เบอร์โทรเจ้านิตยาวะโอ้ไปกับเรามีรับสายปะ
ต่อน้ำไปใส่สวนนะคะ แล้วก็ นี่ยาอาชิมาซื้อลังนะคะ
ย่าที่
ดูว่าจะได้กี่กระสอบ
แต่ว่าแม่ดาเห็นสิ่งนี้ค่ะ สวยมาก
ก็ฝากกดไลค์
เอาได้กระสอบมาส่งแล้วอยู่
เป็นกำลังใจให้
เอ
กระสอบมาเฮาเจ้าก่อน
อ่าคุณแม่ข้าวหอมด้วยนะคะ
อย่าก็มาซื้อลังให้ไข่ต้มไข่ตุ๋นไข่เจียวนะคะ
สามไข่สี่ไข่
อืมสามไข่นะคะ
อืม
อ่าฝาก ฝากให้ด้วยได้กระสอบ
ก็เข้าแล้วก็
อันเตียงหลังหน่อยได้แต่ขายแล้วภาษา
แล้วก็
น้อยบ่
เออหลังหน่อยนะขายแล้วบอก
นี่นะคะโรงสี
บอกขายเท่าไหร่
โรงสีนี้เพิ่นก็จะทำเตียงด้วยนะคะนี่
จังหวะ
แบบเตียง
ไปเฮ็ดตามเขาสั่งเลย
อ๋อ
ตามสั่งทำตามสั่ง
ให้ตามเขาสั่ง โอ้ยสวย
ทำเตียง
มัน
สวยสวย
แล้วก็ลงแลกลงไม้
อะไร
สวยเลย
อย่างดีอย่างสวยเลย
นั่งพอดีเลยนะปุ๊
เป็นโรงสีนี้ก็
นี่นั่งพอดีเลย
มาสั่งแกบไว้เอากระสอบมาให้เพื่อนแล้วก็สั่งแกบไว้ก็ได้นะคะจะมาเอาที่นี่ประจำนะคะ
อุ้ยนั่งมันเพิ่งจะทาแล้ว มันแห้งแล้วเนาะทาได้เนาะ
มาสีข้าวก็มาสีที่นี่นะคะพี่นิตยาแนะนำให้
แม่งเหรอ มันยังเหนียวอยู่กับพริกป่นเลย
มีแกบมีลำมาเอาที่นี่ราคาย่อมเยา
เออ
ราคาไม่แพงนะคะ
หลังนี้เด้แต่เท่าไหร่นี่ หลังนี้
เบิดเลยเนาะ
ได้จักสอบ
น้ำเด้อกระสอบเด้อ
เออ เอาแค่เบิดเนาะ
เอาแค่เบิร์ด
เออ ไล่สามโลนี่ละ
อืม
ซื้อให้ไข่เจียวไข่ตุ๋นไข่ต้ม
ไข่ต้มไข่ตุ๋นไข่เจียว
มานานเหรอ
ฟ้ามืดแล้ว
มันน่าหลายอยู่เลยเนาะเขามาเมื่อเช้านี้เนาะ
ห้ามหกโมงห้าม
เอาเมื่อเช้านี่ก็หลายอยู่
โอ้ยใส่ใส่ละได้สอบเดียวนี่บ่
ยี่สิบสามศอกผลเขาเอาเมื่อเช้า
โอ้
น่าจะกระสอบประจำวันนะ
ยี่สิบสามกระสอบ
ยี่สิบสอง
มีว่ามื้อนี้ไม่ค่อยได้สักกระสอบ
มือนี้ได้ต้น
เลือกกระสอบเดียวยา
เฮ็ดแนวใดจั่งสิ
เขาเอาไปแล้วก็
นึกว่าอันนั้นไม่แม่นบอกคุณเลยสารนะ
บ่แม่นเขาเขา
เขาของเขา
บ่
อืม ผู้นั้นบ่คันสีก็ฝากไว้อันนั้นก็แม่นสิ
บ่
บัดเพิ่นสิสีสิบอกให้เอาสีให้ดอกก็บอก
อ๋อต้องเอาไปชั่ง
เอากระสอบเดียวก็เอา
ได้มาล่ะ
มาได้มาแล้วยังมาเอาอีก สักเท่าเลยบัดนี้
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสาม เป็นสักบาท
ยี่สิบสามอะไรมันดู
ถูกค่อยค่อยเอากระสอบมาส่งฮะ
โลละเจ็ดบาท
กิโลเท่าไหร่วะ
โลโลจักบาท
เจ็ดบาท
โลละเจ็ดบาท
เจ็ดบาทโลเจ็ดบาทแล้วบ่ รามข้าวเจ็ดบาทเราเขียนไว้เรียบร้อย
ร้อยหกสิบเอ็ดบาท
อืม
ร้อยหกสิบ
ร้อยหกสิบ
อืม เตียงพอดีเลยนะนี่
พอดีหั่นละงามหั่นละมันยากแต่นักหั่นละ มันยากแต่ยกหั่นละมันงามมันดีเบิดนั่นแหละ
แต่ว่ามันหนัก
ยากแต่ยกนี่แหละ
ยกไม่ขึ้นเลยนะนี่
โอ้ย
โอ้ยแล้วไปเอ็ดงานหน่อย
คือตลอดชีวิตแม่ล่ะเอ้ย
ผมยกขึ้นรถ
ฮะ
ตลอดชีวิต
ที่นี้ผมใช้ลอกไปที่นี่
เออพูดถึงว่ามันแต่ว่ามัน
หมอไซลอกคุณบอก
เออ ยกเวิร์มขึ้น
ไป
มันเป็นไม้ดู
เราเราใส่ลอกคุณเด้อ
ไม่ดู มันหนัก
อืมนี่เหรอ
บริการถึงรถ บริการประทับใจ
โอ้ร้อยหกสิบโอ้ย หนึ่งสองสามร้อยหกสิบ
บึ้ม
แข็งแรงได้ รถมาเอาอันนี้บ่นี่
เดี๋ยว ไปถามเตียงเจ้า
ใช่ บ่ คอยว่าสิเกี่ยวเขาว่าสิเอาไปใส่เขา
รถเจ้าบ่นี่
เออ
เตียงหลังนี่เท่าไหร่
มา โอ้รถ
เตียงหลังนี่เขาเลย
สี่พันห้า
สี่พันห้าหลังนั่นเด้
ซ้ำกัน
สี่พันห้าซ้ำกันกับหลังนั่น
สี่พันห้า
หลังนั่นใหญ่กว่าหลังนี้เด้
ป๊า
หาฟุตซ้ำกัน
ด
บ่เอาเขาเบิ่งคือหลังใหญ่เนาะ
นี่
คันหลังน้อยน่ะเท่าไหร่อ่ะ
สี่
ยังน้อยบ่
เออ
แต่คิดว่าสามพันห้านี่บ่
โอ้เอาเขาคือว่าสองพันห้าสันนะ
สองพันห้ามันก็
เอเอเออีแบบหนึ่งบ่
สองพันห้า
น้อยๆ
สามฟุตบ่อันนี้หกฟุตบ่
สามฟุตครึ่ง
สามฟุตครึ่งสองพัน
เนาะ
เออ
ห้าบ่
อืมมันก็น้อยกว่านี้ตัวเจ้าจะได้น้อยๆนั่นละ
แม่ น้อยกว่านี้
เออน้อยนอนผู้เดียวอันนี้มันมันนอนสองคนเตียงคู่
นอนพอดีอันนี้นะนอนคู่อันนี้นอนสองคน
มันก็ถาวรตลอดชีวิต
แต่ว่าเห็นเอาไปกระสุดอายุพุ่นละ
อืมตลอดชีวิตอายุ
เออ
เออของตามหลักตามมันดีนั่นล่ะ
ขัย
ค่อยละมากมากค่ะแต่ว่าบ้านค่อยมันอยู่ไกล
เออ
อยู่ซ้าย
กกเกาะพูน
กกก็กก
บ่พบบ่
เอาอันเออเห็นเอาอันนี้ฮะ
ตูม
โอ้ย
ไปอยู่พอเต็มเสียห้องเพิ่นไม่ได้คนมองอยู่ค่อยนะ
เออคันห้องน้อยก็เต็มคือ
เออ
เต็มเพิ่น
ว่าเนาะ
คักคักคัก
ห้องคักละคัก
พักอีหลี
เอาประมาณครึ่งหนึง
ไป
เออ
ไปบัดนี้
ครึ่งหนึ่งหันแล้วนอนผู้เดียวครึ่งหนึ่ง
เออประมาณนี้
อย่าลืมนะค่อยยังละมาเอา
ก็บ่แพง สองพันกว่านี่ล่ะ
ได้ยินบ่เอาไว้ค่อยด้วยค่อยละมาเอาได้ห่ำนะ
สองพันบอก
เออเออ
บัดนี้นะ ค่อยละมาเอา
เพราะแม่นครึ่งนี่บอกตาครึ่งนะ เตียง
เออประมาณนี้ล่ะสามสามฟุตครึ่ง
เตียงเดียว เฮ้ยประมาณนี้มันจะนอนได้บ่
แล้ว
พูนพูนไปทางพูน
บ่เออ
แล้วค่อยอัน
แล้วแล้วเท่าไหร่สองพันห้าบ่
เออ
แล้วค่อยมาเอามาเลิกห่ำนะ
มันสิบ่วางสามพุ่นบ่เหรอ
ฮะ เอาคือว่าหนังหนาแท้คอยคอยว่านั่น
เบิดไม้หลายเติบอยู่เด้
คอยว่านั่นตอนแรกตอนแรกเนาะนิดว่านิดเอ้ยคันสองพันห้าไหนเขามาส่งรถเด้อ
สองพันห้าละเอา
เออเออ
บัดนี้แล้วว่าสามพันห้าแล้วโอ้ยยกเลิกคอยว่า
สองพันห้าละเอา
เพราะมันเกินงบนะ
อยากนอนเตียงซะบ่เดี๋ยวนี้
อันนั้นอันนั้นเด้อ
เดี๋ยวว่างๆก่อนจังสิเฮ็ด
มื้อเลอค่อยมาเอาอีห้ำนะมื้อ
เออ
เออเออ
เลอค่อยมาเอาอีอ่ะมื้อเลอค่อยมาเอาอี
จัก สองสามมื้อพุ่นละ
โทรศัพท์มือเนาะเออโอเค
โทรมาถามมึงก่อนก็ได้
จ้าโทรมาถามเธอนิดมาเบิ่งเธอบ่
เบอร์โทรก็เอาติล่ะจะได้โทร
เออเมื่อเราไม่เราโทรศัพท์ได้เราสีเข้า
ไว้บ่มีโทรศัพท์
เราไม่ได้โทรศัพท์ได้
โอ้มีเงินบักคันบักใหญ่มีรถคันบักใหญ่บ่มีโทรศัพท์
สิไปซื้อ แบตมาใส่อยู่มีอยู่
เออเราไม่ได้
เอามาแจกเรา
แบตห้าง
ห้า
เบนห้างเออ
สิไปซื้ออยู่
เอาสามมื้อค่อยยังมาเอาเด้อ
เออเออเออจักสามมื้อ
คือว่านัดเดียวสามมื้อ
ก็ได้เออ
ค่อยเอาห้ามนี้มาเกิดมันเมดค่อยก็มาเอา
เออ
มันน่ะมีพ่อ
บ่มันใกล้วันพระแล้วบ่
ฮะ
คือเห็นตุลี่ไปหาดอกไม้แล้วบ่
เป็นหยังวันพระแล้วบ่สีเข่าบ่
บ่
วันพระใหญ่ก็หยุดเด้
โอ้
หยุด
วันพระน้อย
สี่สี่มื้อสี่มื้ออื่นนี้มื้อฮื้อไว้ค่อยสองมื้อค่อยละมาเอา
เออ
โอเคตามนี้ละอ่า
กันพระน้อยบ่หยุดหยุดแต่พระใหญ่
อ่าพายาย อ่าโอเคสองมื้อสี่ค่อยละไม่ต้องขายเพื่อค่อยมาเอาแล้ว
เออ
จองแล้ว เจอมาดูคำแล้ว
แล้วเขาก็ขายสี
พ่อค้าเอ้ย
ก็เยอะ เอาไม่ได้ไปด้วย
สีท่อปะ อันนี้ป้าดามาซื้อท่อ ต่อน้ำให้ ต้นทุเรียน
ขนมาแล้วนะคะ เออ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  เออเออทะลุเลย บอกเสือกเอา จะได้ไฟล่ะ
ไม่ไม่เหิน โทรศัพท์ โทรศัพท์มันคู่ จะหาโทรศัพท์ค่ะ ล็อกละ
ใช่ค่ะ ค่ะ
โอ้ปานผลืมไม่ได้ไม่ได้